You're listening to a Day podcast for all things creative.
This is Side Dish Podcast.
สวัสดีครับ ผมคินถนอมกิติครับ และนี่คือ Side Dish เครื่องเคียงเบื้องหลังความคิดกว่าจะไปเป็น main course รายการที่จะพาทุกคนไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังว่ากว่าจะเป็นนิตยสาร a day หนึ่งเล่มเราต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง แล้ววันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องเซ็กส์ครับ พอได้ยินแบบนี้หลายคนอาจจะนึกถึงเซ็กส์ในหลาย ๆ แง่มุม บางคนอาจจะคิดถึงเรื่องเซ็กส์ในมุมสัปดนก็ได้ คิดถึงอาจจะเป็นประสบการณ์เสียวเลยก็ได้หรืออะไรก็ตาม นั่นเป็นคำถามที่ผมสงสัยเหมือนกันครับว่าถ้า a day จะทำฉบับเซ็กส์เราจะพูดเรื่องอะไรบ้าง และการที่จะไปสู่เรื่องนั้นเราจะต้องเจอเรื่องราวอะไรบ้าง เราจะต้องไปเห็นคนมีเซ็กส์ไหม นั่นเป็นคำถามแรก ๆ ที่ปรากฏขึ้นมาฮะ ผมคงตอบคำถามนี้ได้ไม่ดีเท่าชาวทีมทั้งสองคนที่เป็นตัวหลักในการทำ a day ฉบับนี้ครับ เอฟ พัฒนา ค้าขายและแอน เดือนเพ็ญ จุ้ยประชาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะสวัสดี
ะ
รับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนอด
อันนี้เป็น เอฟ แอน จริงๆ เกริ่นก่อนว่าเราเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมงานกันอยู่แล้วเนาะ
อืม
เออ ดังนั้นวันนี้ก็ชิลๆนะฮะ โอเค อ่า คำถามแรกเลยตอนที่เรารู้ว่า เออ a day จะทำฉบับเซ็กส์เนี่ย จริงๆ เซ็กส์มันเป็นหัวข้อที่จะว่าเซ็กซี่ก็เซ็กซี่แล้วมันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันแหละ
อืม
แต่ในอีกแง่นึงคือเพราะความน่าสนใจของมันอ่ะ มันเลยมีสื่อหลายเจ้า จริงๆใช้คำว่าแทบทุกเจ้าก็ได้
อืม อืม
พูดถึงมันในหลายแง่มุมต่างๆไปแล้ว
อืม
แล้วมันก็เลยถ้าในศัพท์ในวงการก็คือมันช้ำไปหมดแล้ว เออ ดังนั้นแบบพอรู้ว่าเราจะพูดเรื่องนี้ แน่นอนเราสงสัยเลยอะว่าแบบว่า a day จะพูดยังไงวะ แล้วพอเห็นว่ามันออกมาในธีม sex is more
อืม
ก็ยิ่งสงสัยเลยว่า เออ แล้วไอ้คำว่า sex is more นี่มันคืออะไร ก็เลยอยากให้ช่วยเล่านิดนึงว่าเล่มนี้มันมายังไง แล้วทำไมถึงออกมาเป็น sex is more ได้ครับ
อืม ก็จริงๆอย่างที่พี่หนอพูดก็คือเรื่องเซ็กส์มันกว้างมาก แล้วแบบ
อืม
คือนิตยสารแทบทุกเล่มอ่ะเคยทำ sex issue มาแล้วอะไรเงี้ย เราจะเห็นแบบว่าแต่ก่อนมากมายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแบบคือจริงๆ a day อะค่ะ ก็มีเสนอ main course เรื่องเซ็กส์มาแบบมานาน
ใช
แล้วเหมือน่กันมาบ่อยมากมาแบบแทบทุกปี
จริงๆเราอยู่ เอาบอกคุณผู้ฟังได้ว่าเราอยู่
อืม
a day มาสี่ปี มีทุกปี
อืมอืม
แต่ว่าเพิ่งจะมาผ่านปีนี้มาให้ยอมทำ
อืม ใช่ อย่าง อย่างจูหนูเงี้ย จูก็คือ อ่า โครงการ A Team Junior
อืมอืม
อืม A Team Junior สิบห้า อะไรเงี้ยค่ะ ก็เคยเสนอเรื่องเซ็กส์มาเหมือนกัน
อืม
อืม แต่ตอนนั้นก็แบบ เอ้ย เหมือนเสนอแล้วจะทำกันจริงๆแล้วอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ แต่ว่าพอคุยกันไปคุยกันมาแชร์กันไป ก็เหมือน main course ทุกเล่มก็จะมีแชร์ insight กันนะว่าใครอินยังไงเกี่ยวกับเรื่องเซ็กอะไรเงี้ย เออ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งในจูก็คือเป็นสมาชิกของจูเนียร์บอกว่าถ้าทำเล่มเนี้ยหนูก็คงแบบไม่กล้าเอาไปให้แม่ดู
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอืมเอ๊ะจริงเราเปิดเผยชื่อน้องได้ไหมนะ
เออแล้วหนูก็แบบว่า
หรือว่าไม่ดีกว่า
อ่ะไม่เปิดดีกว่าค่ะ
โอเค โอเค ได้ได้ได้
เออแล้วหนูก็เลยรู้สึกมี มีเรื่องเนี้ยติดอยู่ในใจตลอด จนแบบตอนนี้ทำงานก็ยังแบบว่า เออ มันก็ต้องถึงเวลาแหละที่แบบควรจะทำเรื่องเซ็กส์สักทีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ติดในแง่ไหนอะฮะตอนนั้น
ติดในแง่ที่ว่าแบบ
ทำไมอ่ะ
ลำพัง
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ทำไมอ่ะ ลำพังเรา เรา <chuckles> ในฐานะเราที่แบบคุยกับเพื่อนทั่วไป เราก็คุยเรื่องเซ็กกันอย่างเปิดเผยได้อะไรค่ะ แต่ก็เข้าใจว่าคนบางกลุ่มจริงๆที่แบบว่า เออไม่
อืม
ไม่ ก็ยังไม่กล้าที่จะพูดเรื่องนี้อย่างเต็มปากได้อะไรเงี้ย อืม
อืมอืม
อย่างสำหรับแอนเนี่ยก็คือเราก็กล้าพูดได้ประมาณนึง แต่ว่าก็ไม่สามารถพูดได้เหมือนเป็นบทสนทนาในชีวิตประจำวันขนาดนั้น แต่เอฟอะกล้าพูดค่อนข้างแบบว่าพูดตรงไปตรงมาแล้วก็ชวนเราคุยได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ อยากให้อยากให้รู้สึกว่าถ้าถ้าเอฟทำเล่มเซ็กเนี้ยมันน่าจะมันน่าจะน่าสนใจแล้วเอฟก็มาชวนเราทำเลยเออตอนนั้นน่ะแล้วเหมือนจริงๆก่อนหน้านั้นน่ะเราทำเล่มมาเล่มนึงแล้วเราก็เหนื่อยมากแต่ก็แบบว่ายังไม่ค่อยได้พักเลยแต่เอฟก็ชวนมาเพราะเห็นว่าเออเราน่าจะสนใจเรื่อง
อืม
consent เรื่องอำนาจบนเตียงเรื่องอะไรนะความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็สนใจจริงๆก็เลยแบบมาจอยด้วยเออก็เลยเป็นที่มาของเราได้ไปช่วยเป็นมือขวาเป็นลูกสมุนในการทำเล่มเซ็กเล่มนี้อะไรอย่างงี้อืม
อืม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 อ่ะเท่ากับว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไร ตัวตั้งโครงของเล่มนี้ก็จะเป็น F
อืม
แล้วก็โอเค ช่วยๆกันกับแอนปรึกษากันเป็นหลัก
อืม
ทำไมเป็น Sex is More ครับ
อืม อ่ะ
เท้าความนิดนึงว่า Sex is More เนี่ยจริงๆเป็นชื่อรายการพอดแคสต์ของเราอยู่แล้วแหละ ซึ่งรายการนี้จริงๆ produce ของรายการก็คือเป็น F นี่แหละ เออทำไมเราถึงหยิบเอาคอนเซปต์นี้มาเล่าต่อในเล่ม
เอ่อก็ต้องเกริ่นก่อนว่าจุดเริ่มต้นแรกของ Sex is More ค่ะ Sex is More Podcast เนาะก็คือเป็นจะมอง เซ็กซ์ ในแง่ของความ creative และ subculture อะไรเงี้ย อันนี้คือคอนเซปต์ของรายการ แล้วหนูอะสนใจหนูว่าทำมาหลาย อี พี อืมรับช่วงต่อจากพี่หมิงก็คือเอ่อเอ่อบรรณาธิการออนไลน์คนก่อนอะไรเงี้ยค่ะอืมซึ่งก็แบบสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอมีรายการเนี้ยค่ะ
อือฮึ
มันทำให้เราที่คิดว่าโลกของเราแบบว่ากว้างเรื่องนี้อยู่แล้วมันเปิดไปอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนแบบว่าคือว่าเชี่ยเซ็กมันแบบน่าสนใจที่จะสำรวจในบริบทต่างๆมากมายอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าตอนมีการเสนอ
อืม
main course กันก็เลยเสนอพี่แบบว่าเอ้ยถึงเวลาแล้วล่ะที่ a day จะทำเล่มเซ็กคำถามก็คือแล้ว a day จะทำเล่มเซ็กให้มันต่างจากคนอื่นได้ยังไงอะไรเงี้ยอืมจริงๆอันเนี้ยมันก็ต่อยอดมาจากเอ่อพอดแคสต์ Sex is More เหมือนกันที่บอกว่าเอ่อจะสำรวจไปในแง่มุมของความครีเอทีฟและเอ่อ subculture อืมซึ่งเอ่อเซ็กเล่มเซ็กของ a day อะค่ะในเล่มเนี้ยเอ่อไอเดียตั้งต้นมันคือจะสำรวจเรื่อง modern sex ก็คือเซ็กที่อยู่ในบริบทปัจจุบันอืม
ร่วมสมัยนั่นเองอืม
ใช่ร่วมสมัยอืม
อืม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 เอาจริงๆถ้าคิดแบบมองในฐานะคนนอกเนาะเวลาที่เราจะลงลึกกับอะไรสักเรื่องจนออกมาเป็นนิตยสารหนึ่งเล่มอะไรเงี้ยอ่ะสมมติสมมติว่าเราทำเล่มตกปลาอย่างเงี้ยแน่นอนเราก็ต้องตกปลาเป็นอ่ะอ่า
อืม อืม
อ่ะพอเห็น a day ทำเล่มเซ็กโอ้เท่ากับว่านักเขียนที่ทำเล่มนี้ต้องเชี่ยวชาญ
หมกมุ่นอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องหมกมุ่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่า
ก็ตอบว่า
เออ
อ๋อใช่ค่ะ
หมกมุ่นจริง
ในแง่ไหนอะในแง่ไหนเออนี่เราเปิดเผยกันเลยได้ได้เลยนะ
เออหมกมุ่นในแง่เออ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
<laughs> ในแง่ชอบเซ็กอะ
อ่าอ่าอ่า
ล้อเล่นล้อเล่นอืม
อ่าอ่า
หมกมุ่นในแง่นี้ก็คือ
ฉันรู้เธอพูดจริงอ่า
สนใจนั่นแหละค่ะเออสนใจสนใจว่าแบบเออนอกจากความเสียวเซ็กมันมีบริบทอะไรให้เราลงไปสำรวจอีกบ้างอะไรเงี้ยอืมคือเราอ่ะจะสามารถเล่ากว้างๆก็ได้แบบประวัติศาสตร์เซ็กโลกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่เราจะไม่เล่าตอนนั้นอะไรเงี้ยเราจะโฟกัสที่เซ็กในบริบทที่มันร่วมสมัยมากกว่า
อ่าอ่า อืม อืมอืม
อืม
ที่มันแบบแบบไม่ใช่แค่เป็นกิจกรรมสำหรับคนสองคนค่ะอืม
อืมอืม
อืมอืม
อืมก็คือแปลว่ามีหลายคนได้
อืมอืม
แล้วก็
อืม
ไม่ต้องแบบธรรมดาก็ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมอืม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นธงที่เราแบบตั้งไว้ตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วว่าเราอยากทำเล่มเนี้ยให้เอ่อ
ครอบคลุมเปล่า?
เออครอบคลุมก็คือหมายถึงว่าเป็นเซ็กสำหรับคนทุกเพศอืมแล้วก็เป็น
เออ อืม ไม่ตัดสินเซ็กซ์ใครด้วย
เออ
แบบไม่ชี้นำว่าอะไรเป็นเซ็กซ์ที่ไม่ดีขนาดนั้น
อืม อืม
หรือว่าเซ็กซ์ที่ดีขนาดนั้นน่ะ คือเหมือนมา
อืม
นำเสนอให้ดูมากกว่าว่ามันมี เซ็กซ์มันมีความเป็นไปได้ในมิติอื่น ๆ
อืม
ที่เรารู้จัก อะไรอย่างเงี้ย อืม
สำหรับใน อี พี นี้เราก็ตั้งใจว่าโอเคในแง่เนื้อหาหลักอ่ะเราจะมีอยู่ในเล่มอยู่แล้วแหละแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่มันน่าเอามาเล่าก็คือภายใต้เนื้อหาเหล่านั้นน่ะพวกเราเองแบบ behind the scene ของการทำเล่มมันคือ
อืม
อืม
อะไรบ้างหรือถ้าพูดในศัพท์ของแบบเซ็กหน่อยก็คือเรื่องใต้เตียงที่เราได้ไปเจอมาคืออะไรบ้างจริงๆเรามีการพูดคุยกับเอฟและแอนไปก่อนแล้วแหละว่าเราอยากเล่าเรื่องอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่เราว่าน่าจะเป็นการเกริ่นที่ดีมากก็คือการเก็บข้อมูล
อืม
ของการทำเซ็กซ์และของการทำเล่ม
อืม
Sex is More เล่มนี้เนาะ
ค่ะ
การทำเซ็กซ์
ไม่ทำเซ็กค่ะไม่ทำเซ็ก
การทำเซ็กซ์ อ๋อ
<laughs>
<laughs> ทำเล่มค่ะคุณพี่ทำเล่มทำเล่ม
ทำเล่ม ทำเล่มเสร็จก็
ทำเอ่อมีเซ็กค่ะ
ก็ไม่ใช่ <laughs>
<laughs> อ่าโอเคโอเค อยากให้เล่าเรื่องการเก็บข้อมูลนิดนึงฮะ
<laughs> อืม
อืม
เออ
จริง ๆ เล่มนี้ เล่มนี้ จริง ๆ ถ้า ถ้าทำเล่มของ a day อะค่ะ มันจะมีตั้งแต่สัมภาษณ์ รวมคน มี รีเสิร์ช อะไรเงี้ย ซึ่งเล่มนี้มันมีความพิเศษคือเราได้ไปทำ survey มาด้วย ก็คือทำแบบสำรวจ
อืม
แล้วแบบสำรวจเนี่ยก็คือเอาไปให้คนใน Twitter ทำ โดยผ่าน
อืม
account พวกเรานี่แหละ ส่วนตัวพวกเรา อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ปรากฏว่ามันมีคนสนใจเยอะมาก ก็คือถามเรื่องเกี่ยวกับ consent เอ่อ เซ็ก แบบว่าถ้าคุณเคยมีเซ็กมา แบบเซ็กเจออะไรมาบ้าง เซ็กเกี่ยวกับ consent อะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าพอโพสต์ไปไม่นานก็มีคนมาตอบเยอะมาก
อืม
แบบแป๊บเดียวก็คือขึ้นหลักร้อยเลย
อืม
จริงๆเราอยากได้แค่ประมาณร้อยคนอะไรเงี้ยค่ะสรุปมากันแบบเกือบสี่ร้อยคนอะไรเงี้ย
อืม
สิ่งที่เราถาม
อืม
อืม
ไปคืออะไรบ้างครับ
อืมเช่นเช่นเช่น
เช่น เอ่อ อย่างจะถามว่า อย่างถามว่าที่ผ่านมาเคยมีเซ็กที่แบบไม่ enjoy ไหม คือ คือ enjoy กับเซ็กทุกครั้งเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้มาติ๊กกันว่า
อืม
เออ เคยผ่านประสบการณ์ที่มีเซ็กเพราะว่าแฟนตื้อ
อืม
อะไรเงี้ย หรือว่ามีเซ็กเพราะว่าอีกฝั่งมีอำนาจ รู้สึกว่ามีอำนาจเหนือเรา อาจจะเป็นตำแหน่งมากกว่า อายุมากกว่า อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หรือแม้แต่
หรือว่าแบบแฟนอยากสอดใส่ทางก้นหรือว่าแฟนอยากให้ทำ
อืม อืม
oral ให้แต่ว่าเรารู้สึกไม่เต็มใจไหมแต่ว่าเราก็ต้องทำเพราะว่า
เราไม่ได้อยากทำอืม
เขาเป็นแฟนเราหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ซึ่งอะไรพวกเนี้ยมันเกี่ยวกับ
อืม
consent หมดเลย แล้วก็ต้องมาบอกก่อนนะว่า consent มันคือการแบบยินยอมพร้อมใจโดย
อืม
โอเคทั้งอำนาจรู้สึกว่า dynamic อำนาจเรามันเท่ากันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อื
อืม
ม
อืม
ซึ่งมีคนมาแชร์เยอะมาก แล้วเป็น <coughs> ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วย
อืม
อืม ๆ ๆ
อืม
อืม
พูดง่าย ๆ ว่า อะ จากความตั้งใจเราที่เราอยากนำเสนอบนนั้นในเซ็กซ์ แล้วก็เรื่องของ consent มันก็เลยนำมาสู่แบบสอบถาม
อืม
และเพื่อจะพูดถึงในภาพรวมก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องให้หลายคนทำจน จนทำมาเป็น ออกมาเป็นอันนี้
อืม
โอเค ใน ในแง่ว่า แฟกต์ ที่ได้มามันถูกบางส่วนถูกนำไปอยู่ในเล่มแหละ แต่ว่าอยากถามในฐานะคนทำเองว่า มีอัน อันไหนที่เรารู้สึกแบบ เฮ้ย แบบมันเป็นอย่างนี้หรอ อะไรเงี้ย เพราะว่านี่คือว่ากันจริงๆ นี่คือ sex life ของคน สี่ร้อย คนที่เขามาแชร์กับเราโดยที่เขาอาจจะไม่รู้จักเราด้วยซ้ำอะ
อืม
อืม เอาจริงๆหนูอ่ะ เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็ทำ อี พี Consent มาก่อน คือ Sex is More Podcast ที่เป็นเรื่อง Consent อะไรเงี้ย ก็ฟัง แล้วก็เออ เข้าใจว่า ในไทยอะค่ะ เราไม่มีการสอนเรื่อง Consent Culture ก็คือวัฒนธรรมของการอนุญาตเออ หรือการให้
อืม
consent กับอีกฝ่ายอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าสถิติที่น่าตกใจมาก ก็คือตอนเห็นก็คือมีคนแบบว่าประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ป่ะมากกว่าเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่เคยมีเซ็กส์แบบไม่
ใช่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อืม
consent นะคะ อืม หมายความว่าเซ็กส์ทุกครั้งของเขาอะจะไม่ จะไม่ consent
ใช่
อืม มันถูกป่ะ
คิดไวๆคือใน สี่ร้อย คนมี สามร้อยห้าสิบแปด คนที่เคยมีเซ็กโดยไม่ยินยอม
ใช่
อืม
โดยโดย โดยที่ตัวเราไม่ได้
คืออาจจะ
อืม
ยินยอม
ใช่
อาจจะแค่ครั้งเดียวหรือว่าหลายครั้งก็ตามอืม
เออ
อืม
อืม
แต่แบบว่าไม่ยินยอมไม่โอเค
อืม
ไม่ enjoy อะไรเงี้ยอืม
อืม
อืมอืม
ซึ่งมันไปไกลกว่าที่แบบคิดไว้มากอะไรเงี้ย แบบว่า ไอ้เหี้ย แบบคนสี่ร้อยคนยังตอบแค่นี้อะไรเงี้ย แล้วแบบ
อืม แล้วมีคนถึงจำนวนตั้ง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ตอบว่ามีเซ็กซ์แบบที่ไม่ consent มา แล้วเราไม่รู้เลยว่าอีก แล้วจริงๆที่เขาตอบว่าไม่ consent คือมันอาจจะมีอะไรที่จริงๆแล้วเขาไม่ consent แต่ว่าเราไม่ครอบคลุมอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ คือเราไม่รู้เลย
อืม
อืม เพราะว่าถ้าคิดกัน
อืม
อืม
จริงไม่ consent นี่ตีความได้ตั้งแต่ถูกข่มขืนไปจนถึงแบบว่า
อืม
อ๋อ แค่ไม่อยาก oral แต่ก็ต้องจำใจฝืนอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่อืม
อืมอืม
อืมอืม
มัน
อืม
จริงๆมันตีความมาตั้งแต่แบบว่าเข้าห้องไปแล้วฉันจะสามารถตัดสินใจว่าฉันจะไม่เอาเพราะว่าห้องเธอสกปรก อันเนี้ยก็แล้วถ้าฉันโดนขืนใจอ่ะ
อา
ก็คือฉันไม่ consent แล้วนะ ฉันแบบว่าเออ
อืม
ถ้าฉันโดนตื้อฉันก็ไม่
อา
consent แล้วนะ อย่างเงี้ย อืม
อืม อืม อืมอืม
ใช่อันนี้ก็แบบเป็นสถิติที่น่าตกใจอะครับ แบบว่าไอ้แค่แบบมีแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่แบบ consent ทุกครั้งอะไรเงี้ย แล้วแบบ
อืม
โอ้ย ไม่ต้องพูดถึงสังคมในภาพกว้างในแบบ เรื่องนี้มันจะแบบไปถึง
ใช่ แล้วส่วนใหญ่ก็คืออายุแบบ
ทุกคนเท่าไหร่
ก็คือคนน่าที่ ที่น่าจะรู้แล้ว เป็นคนรุ่นใหม่แล้ว อะไรเงี้ย เออ เขาน่าจะรู้ หรือว่าให้ความเคารพกันในเรื่องแบบ consent อะไรเงี้ยค่ะ กลายเป็นว่า โอ้โฮ มันก็มีตั้งขนาดนี้ที่ไม่ consent อะไรเงี้ยแล้วเราไม่รู้เลยว่าคนอีกจำนวนมากในสังคมเราต้องแบบเจออะไรมาบ้าง
อืม
บางคนก็อาจจะเจอหนักมาก หรือว่าเจอตั้งแต่เล็กๆน้อยๆ แล้วไม่อยากมี แต่แฟนอยากให้มี อะไรเงี้ย อืม
อา อะฮะ มีเรื่องอะไรอีกไหมครับที่เรารู้สึกว่า เป็นเรื่องใต้เตียงว้าวๆที่เราได้ไปเจอมา
อืม เรื่องใต้เตียงว้าวๆ มี มีเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าเป็น part part ในเล่มจะมี part sex work
Sex worker
อืม
ใช
ใช่ sex worker อืม
่
อืม
ซึ่งจะมี part part หนึ่งที่เราไปสัมภาษณ์โสเภณีจากหลายๆคนหลายๆเพศอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
อืม
อืม
แบบว่าทั้งผู้ชาย อืม
ทั้งเพศหลากหลายทั้งพี่ผู้หญิง
ทั้งเพศหลากหลายทั้งผู้หญิงอะไรอย่างงี้
ก็คือกลุ่มลูกค้าหลากหลาย
อืม อืม อืม
อือฮึ กี่คนครับถามได้ไหม
ห้าคนค่ะทั้งหมด
ที่ อื
ทั้งหมดห้าคน
ม ๆ ๆ
อืม อืม แล้วมันจะมีสถิติสนุกๆนะ ที่แบบว่า เรื่องค่าใช้จ่ายเออ
อ๋อ ใช่มันจะมี พาร์ตหนึ่ง
ค่าใช้จ่าย
ใช่ก็คือ
อืม
อะ อย่าง อย่างถ้าแอน อยากถามพี่หน่อเหมือนกันว่า เวลาพูดถึงเรื่อง Sex Worker ขึ้นมา พี่หน่อนึกถึงว่าเขาจะต้อง อาชีพเขาต้องทำอะไรบ้างเขามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
อืม
พอ พอบอกได้ไหมคะ?
อืม เอา อันนี้ อันนี้ก็ต้องเกริ่นว่า อ่ะ เป็นมุมมองส่วนตัวเรานะ
อืม
เราว่า sex sex worker ก็คืออาชีพบริการ เหมือนกับหลาย ๆ อาชีพที่เป็นอาชีพบริการอะที่
อืม
ที่คุณก็ต้องบริการในงานของคุณให้ดี
อืม
มีใจบริการ แล้วก็อะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่แบบ อ่ะ ถ้าเราเสริมเข้าไปอาชีพเรามันก็จะดีขึ้น ดังนั้นค่าใช้จ่ายเหรอ
อืมทักษะต่าง
พี่หน่อยคิดว่าเขาเออเขาจะ
ๆเออ คิดว่าเขาต้องมีอะไรบ้าง
เขาต้องเสียค่าอะไรบ้าง
มันไม่ใช่แค่แบบ
แล้วมี skill อะไรบ้าง
การแหกขาอย่างเดียว แล้วแบบว่าจบ ๆ ไป อะไรอย่างเงี้ย มันมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอน
อ่าแต่แต่ว่าถ้าถามเราเราว่า อ่ะ ในแง่ ในแง่งานบริการที่มองไปที่เนื้องาน อ่ะ อย่างน้อยเซ็กคุณต้องดี
อืม
อ่ะ เพราะว่ามันคือ
อืม
มันคือสิ่งที่คุณต้อง please ให้คนอื่นใช่ไหม
อืม skill เซ็ก
อ่าแล้วก็อาจจะเป็น
อืม
อืม
ในเชิงแบบทำให้อีกฝ่ายสบายใจมั้ง ค่าบริการเหรอ
อืม
คิดไวๆก็ อ่า พอมันสัมพันธ์กับรูปลักษณ์ภายนอกก็อาจจะต้องบำรุงส่วนนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืมอืม
อืมอันนี้ในความคิดเรา
ค่ะ
อืม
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 ซึ่งก็ค่อนข้างใช่แหละอืม แต่ว่าคนอื่นน่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ที่ ที่ไปถามพี่ ๆ Sex Worker กันมา อย่างเงี้ย ก็จะมอง เขาก็จะบอกว่า เออ หลายคนมองว่างาน Sex Worker เป็นงานที่ง่าย ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ง่ายเลยอะ มันมีแบบพอไปคุยมาเยอะ ๆ ค่ะ ก็รู้ว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วมันต้องใช้ทักษะเยอะแยะมาก ทั้งการสื่อสาร บางคนต้องเป็นไกด์ด้วยนะ เพราะว่าต้องพาชาวต่างชาติ ลูกค้าต่างชาติไปเที่ยว
อืมต้องมี
แล้วก็ต้องพูด
อืม
skill ไกด์
ภาษาอังกฤษให้ได้ ยิ่งได้ภาษาที่ สาม ก็คือจะแบบเป๊ะปังมาก อื้อฮือ เรียกลูกค้าได้เยอะ อะไรอย่างเงี้ย
ภาษาที่สาม
เออแล้ว
จีนเจินต่างๆ
ใช่
อา
หรือรัสเซีย หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็
โอเค
ก็ต้องมี entertain ด้วย ต้องร้องเพลง
อืม
บางคนร้องเพลงแบบเกือบแทบคอจะแหบอะ กว่าจะได้เงินจากลูกค้า อะไรอย่างเงี้ย อืม
อือฮึ
แล้วก็ต้องมีอะไรนะ skill แบบเป็นนักจิตติทวิ จิตวิทยา เออ แบบรับฟัง ปรึกษา เขาแบบว่างานหนักมา อะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งมันเป็น skill ที่ ที่เรารู้สึกว่ามันก็ ก็จำเป็นอะ แล้ว แล้วบางอันเราก็ทำไม่ได้ด้วยนะ
อืม
เออ มัน มัน มันก็ยากเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย รวมถึงมันมีความเสี่ยงอะไรที่เรามองไม่เห็นเยอะมากเลยค่ะ
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ถูกกฎหมายไง เออ
อืม
มันยังผิดกฎหมายอยู่ เงี้ย
อืม
อื
อืม
ม ๆ ๆ
เพราะฉะนั้น sex worker ที่ ทุกคนคิดว่าต้องมี skill อย่างเดียวคือ skill การนอนอ้าขา
การเออใช่
นอนอยู่เฉยๆก็ไม่จริงเสมอไปนะคะอืมอืม
ใช่ มันมีความยากมากกว่านั้นค่ะ
อืม
รวมถึงพวกค่าใช้จ่ายต้นทุน
ค่าใช้จ่ายของแต่ละเพศของแต่ละเพศของแต่ละคน
อะไรอย่างเงี้ย
มีคน
ก็ต่างกันอืม
มีคนที่เปิดเผยเป็นตัวเลขเลยไหม ตอนที่เราไปคุย
นี่อย่างเอฟไปสัมภาษณ์ที่เป็น
อืม
พี่ที่เป็น Transgender มา คือตอนเห็นค่าใช้จ่ายคือไอตกใจมาก
อืม
เพราะว่ามันเป็นแบบ
อืม
อา
หลักแสนเลยอะ
เขาเหมือนศัลยกรรมหลายรอบเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเสียค่าศัลยกรรมไปแบบครึ่งล้านอ่ะคุณพี่
อืม
อา
เป็นว่าห้าแสนนี่แบบว่าตกใจ
<chuckles> เพราะว่าชีวิตเรายังหาเงินไม่ได้ขนาดนั้นด้วย
ใช่
แต่เขาก็ต้องแบบว่า
อืม
เออ อาชีพเขา แล้วเขาอยู่ตรงแถวพัทยา อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้อง
อืม
เออ ตาม ตามทำเลด้วยเนาะ ตามอาชีพ ตามที่เขาทำ อะไรอย่างเงี้ย งาน
ตามความต้องการตลาดเปล่าเราก็
ใช่
อืม
ต้อง modify ตัว
อืม
ใช่จริง
เอง
ๆ มันก็เหมือนแบบพวกดาราเลยอะ
หรือว่าอีกคนที่ ใช่ๆอีกคนที่แบบพี่แอนไปสัมมาก็คือเอ่อที่เป็นผู้หญิง
ใช่ เป็นพี่ผู้หญิง
ต้องเสียค่าแบบเครื่องสำอางอาทิตย์ละสามพันอะไรเงี้ยป่ะซึ่งแบบว่า
อืม
อาทิตย์ละ สามพัน
ที่
เดือนละหมื่น
เออ
เราเรา
ใช
สองอะ
เออ
่ ต้องแบบเครื่องแต่งกายต่าง
เรายังแบบ
ๆ อะไรเงี้ย
นั่นค่าหอทั้งเดือนฉันเลยนะเนี่ย
อืม
<chuckles>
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 เออ ๆ ๆ
อะไรเออ
อืมก็แบบหนักหนา
เนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เรามองไม่เห็น คือถ้า ถ้าไม่ทำงาน sex worker อะค่ะ เราก็ไม่มีทางรู้หรอก เราก็ไปคิดว่าเขาก็แต่งตัวสวย ๆ ซึ่งจริง ๆ เขาก็ไม่ได้อยากจะแต่งไง แต่มันก็ต้องแต่งเพราะมันเป็นงาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันมีเรื่องค่าตรวจที่ทางผับทางบาร์ที่เป็นต้นสังกัด ก็คือไม่ออกให้นะ เราจะต้องเอาผลเลือดอะไปยืนยันทุก สาม เดือน เงี้ย คือเราต้องเป็นคนตรวจเอง
อืม
อ๋อคือเขาไม่ได้มีสวัสดิการให้เหรอครับ
อืมอะไรแบบเนี้ย
เรื่อง
ไม่มีค่ะไม่มีอะไรเขาต้องจ่ายส่วยด้วยซ้ำค่ะให้กับคนที่เขาเรียกว่าอะไรคุมพื้นที่นั้นอยู่อะไรเงี้ย
ไม่มี อืม ใช
บางครั้งที่เขามาเรียกเก็บถ้าไม่จ่ายก็ก็อาจจะเกิดเรื่องได้อะไรเงี้ย
่ อืมเพราะเนื่องจากมันแบบยัง
อืม
ส ยังผิดกฎหมายอยู่เนาะ มันยังมีกฎหมายเรื่องค้าประเวณีอยู่
ใช่อืม อืม
อะไรเงี้ย
ซึ่งจริงๆอ่ะเออเออสิ่งที่เพิ่งรู้ตอนมาทำเล่มนี้อีกข้อเหมือนกันก็คือตอนเนี้ยที่เขาเรียกร้องกันอ่ะไม่ว่าจะเป็นทางสวิงเองหรือว่าองค์กรต่างๆสวิงคืออ่า
สวิงคืออะไรครับ?
องค์กรอืมเพื่อนพนักงานบริการ
มูลนิธิองค์กรเพื่อนเพื่อนพนักงานบริการนะคะที่แบบว่าผลักดันให้ sex worker ได้มีเอ่อชีวิตที่ดีเออ
อืม
ได้มีสวัสดิการได้แบบได้เรียนได้เรียนเนาะได้เรียนภาษาได้ต่างๆอะไรเงี้ยอืมซึ่งพี่สุรางของสวิงค่ะพี่สุรางก็คือผู้อำนวยการของสวิงซึ่งเป็นสัมภาษณ์ใหญ่เล่มนี้ด้วยอ่ะบอกเราว่าเออจริงๆตอนเนี้ยเขาไม่ได้ผลักดันให้
อืมได้เรียนด้วย อืม
sex worker ถูกกฎหมายนะอืมมันจะมีคำว่าถูกกฎหมายกับ
กับแค่ไม่ผิดกฎหมายก็พอ
คำ เออแค่ไม่ผิดกฎหมายอาญาคือเขาตอนนี้เขาผลักดันให้ไม่ผิดกฎหมายอาญาก็คือกฎหมายอาญา
อย่างงี้เปล่าเออ อืม
treat sex worker เหมือนนักโทษคนหนึ่ง
อืม
อืมนักโทษคดีอาญาเลยตอนเนี้ย
ปัจจุบัน
ใช
ใช่ปัจจุบันเขาแค่ผลักดันให้ไม่ผิดกฎหมายอาญาอืมเพราะว่าสิ่งที่แตกต่างคือเพราะว่าถ้าถ้า
่
ผลักดันให้ถูกกฎหมายอ่ะ ก็ต้องมีกฎหมาย ก็ต้องเขียนกฎหมายข้อใหม่มาครอบเขาอีกที แล้วคนที่อยู่นอกเหนือเงื่อนไขของกฎหมายข้อนี้ เช่น sex worker ที่ไม่ได้ลงทะเบียน สมมุติเนาะ สมมติถูกกฎหมายปุ๊บ sex worker ต้องมาลงทะเบียน แล้ว sex worker ที่ไม่ได้ลงทะเบียนอ่ะ เขาก็จะผิดกฎหมายอยู่ดี อะไรเงี้ย มันก็แบบ เออ มีแบบความซับซ้อนทางกฎหมายอะไรเงี้ยอืม
อืม
ตอนนี้เขาก็เลยผลักดันให้ยกเลิก
ใช่ กฎหมายที่เอาผิด
กฎหมาย กฎหมายที่เอาผิดเออยกเลิกกฎหมายอาญาอืม
เออ Sex worker นั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถทำอาชีพนี้ได้อย่างอิสระเสรีอะไรเงี้ยค่ะ อืม อืม อืม
อืมอืม
อืม
ๆ เอาจริงๆอันนี้แชร์ได้เพราะว่าโดยส่วนตัวเราเคยสัมภาษณ์พี่สุรางค์เหมือนกัน
อืม
พี่สุรางค์ก็จะเล่าในมุม เอ่อ มอง sex worker เป็นมนุษย์น่ะ
อืม
อืม ไม่ได้ อันนี้ไม่ ไม่ใช่แบบว่าผู้ที่เราไปรับบริการด้วยซ้ำนะ หมายถึงว่าเล่าในมุมว่า sex worker ถึงเล่า เล่าในเคสว่า sex worker ที่เป็นเอดส์อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ต้องเผชิญกับความด่าของครอบครัวสวัสดิการที่ไม่รองรับ แล้วสุดท้ายแบบตายไปเผาไปแล้วก็ไม่มีใครรับเถ้ากระดูกด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม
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 อื ม ๆ ๆ
อืม ๆ นี่ก็ได้ฟังเรื่องประมาณนี้มาเหมือนกันจากการสัมภาษณ์พี่แอนนา
อืม
พี่แอนนาก็คือ sex worker ที่อยู่พัทยาค่ะ เขาเป็น transgender อะไรเงี้ย เขาบอกว่าเขามาจากจังหวัดเลย เออ แล้วเขามาพัทยาเพราะว่าอยากเป็นนางโชว์ เออเพราะว่าภาพจำของทุกคนที่แบบเกี่ยวกับพัทยาคือ
อืม
เออ เป็น transgender เป็นคาบาเร่เป็นต่างๆ
เป็นคาบาเรอะไรงี้ใช่ไหม? เออ
อะไรเงี้ย เออ แต่พอได้มาพัทยาก็เหมือนแบบ ก็ได้ไปทำ sex worker อะไรเงี้ยค่ะ อืม ซึ่งแบบทุกครั้งที่เขาจะกลับบ้านที่จังหวัดเลยอ่ะ เขาจะคล้ายๆกับโดนชาวบ้านว่าแบบ เออ เดี๋ยวดูเถอะ เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นเอดส์ตายอะไรเงี้ย เออ ซึ่งแบบหนูรู้สึกว่าอันนี้เป็น stigma ที่แบบมันฝังแน่นกับสังคมเราอ่ะ มันฝังแน่นกับคนยุคก่อนๆที่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับคนที่เลือกทำอาชีพนี้อะไรเงี้ย อืมอืมอืม
อืม
อืม
ก็เลยพยายามผลักดันให้แบบ ก็คือ sex work ก็คือ work ก็แหละ เออก็เหมือนงานแรงงานทั่วไป
อืม
อะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม
ซึ่งหลัง ๆ พี่สุรางค์เนี่ยก็บอกนะว่า แนวโน้มสังคมมันดีขึ้น อย่างเราเองอะ ถ้าเป็นคนรุ่นแบบพวกเรา ๆ อะเนาะ หรือว่าคนฟังก็ตาม ก็คงจะรู้สึกว่า เออ sex work มันก็ ก็งานชนิดหนึ่งเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าคนรุ่นก่อน
อืม
หรือว่าคนหลาย ๆ คนในสังคมที่เรายังไม่เห็นอะค่ะ เขาก็ยังแบบมี มี stigma แบบว่ามอง sex worker เป็นงานที่ไม่ดี และสังคมกฎหมายก็ยังไม่รองรับเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยยากมากสำหรับคนทำงานด้านนี้
อืม อืมอืม อืม
อืม อืม ๆ ๆ เท่าที่ฟังเนี่ย เอาจริง ๆ แล้วถึงจะใช้คำว่าเรื่องใต้เตียงในการจั่วหัวเมื่อกี้เนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคล้าย ๆ เรื่องรอบเตียงมากกว่า
อืมใช่ค่ะ
เออ ๆ มันคือบริบทก่อนจะไปสู
ใช่ มันคือเรื่องรอบเตียงเลยค่ะ
่ อืม
หมายถึงเล่มเนี้ยค่ะ
อื ม
Sex is More
อืม ๆ อื
คุณพี่พูดถูกใจมาก
ม
ใช่ เพราะว่ามันไม่มีเนาะ
อือๆๆ
เราไม่มาแนะนำว่าเซ็ก
จริง
ท่าไหนด
ซ์สนุก ๆ
อื
ี อะไรอย่าง
เออ
ม
เงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยไม่มี
no เราไม่มีกามาสุตราในเล่มนี้
หือ <laughs>
อืม ๆ อืม ๆ
<laughs>
อะ ถ้าอย่างงั้นหลังจากที่ อะ ตอนเนี้ย ล อ่า ตอน ช่วงที่ อี พี นี้ออกไปเนี่ย เล่มก็น่าจะวางแผงไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อืม
เออ ทุกคนบางคนก็อาจจะได้อ่านแล้วว่าเราเลือกที่จะนำเสนอเรื่องอะไร แต่ว่าในฐานะคนทำอะฮะ อยากฟังจากปากว่า มันรู้สึกยังไง มันได้อะไร แล้วมันส่งผลยังไงต่อเราบ้าง กับการที่เราได้ไปเจอเรื่องราวเหล่านี้ ซึ่งเอาจริงๆที่เล่ามานี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
อืม
อืมเอาจริงๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยก็แบบก็รู้สึกว่าเติบโตขึ้นเหมือนกันจากการทำเล่มนี้
เติบโต
อืม
อะไรเงี้ย
เรื่องเซ็กส์เหรอฮะ
เติบโตเรื่องเซ็กค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะ
<laughs> หมายความว่าเติบโตเรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์อะไรเงี้ยอืมๆแต่สิ่งที่หนูรู้สึกว่าได้จากเล่มนี้จริงๆอ่ะคือแต่ก่อนเรามองว่าเซ็กส์มันก็แค่แบบกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่แบบว่าเพื่อความสุขทำเพื่อความเสียวหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยอืมแน่นอนว่าเราได้เรียนรู้เรื่อง consent จากเรื่องนี้แบบน่าจะเป็น part ใหญ่ๆเหมือนกันที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้อะไรเงี้ยเพราะจริงๆแบบ consent มันควรเป็นสิ่งที่คนไทยแบบว่าควรจะมีและทุกๆคนควรจะมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยอืมและสิ่งที่เรียนรู้ก็คือหนูรู้สึกว่าหลังจากทำเรื่องนี้รู้สึกว่าเราจะมองเซ็กแบบเซ็กมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบที่มันอยู่นิ่งอ่ะหมายความว่าเซ็กอ่ะมันสามารถลื่นไหลได้อืมหมายความว่าพอเราถึงเราจะทำเล่มเนี้ยว่าแบบเราจั่วหัวว่าเลยว่าเป็นแบบ modern sex จะพูดถึงเซ็กในบริบทร่วมสมัยนะแต่ว่าไม่แน่ว่าอีกไม่กี่ปีอ่ะข้อมูลเหล่านี้มันก็อาจจะปรับเปลี่ยนแบบเลื่อนไหลไปได้มันอาจจะมีข้อมูลใหม่ๆที่ทำให้เรามาอัปเดตเสมออะไรเงี้ยเพราะแล้วหนูก็คิดว่าในฐานะที่เราเป็นแบบคนคนหนึ่งที่แบบไม่สามารถที่จะกันเซ็กออกจากชีวิตได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องนี้ต่อไปเพราะว่ารู้สึกว่าเซ็กมันคือสิ่งที่ควรจะเรียนรู้ตลอดชีวิตอะค่ะอืม
อืม อืมใช่
แอนบ้าง
ๆ ซึ่งเรารู้สึกว่า ใช่ เหมือน เหมือนคิดเหมือนเอฟเหมือนกันค่ะว่า ตอนที่ทำเล่มเซ็กอะ มันทำให้เราโตขึ้นมากในแง่ของการไม่ตัดสินคน รวมถึงเรื่องเซ็ก เรื่อง gender เนาะ เพราะสุดท้ายแล้วเซ็กกับ gender มันก็ ก็ ก็เกี่ยวพันกันอยู่โดยไม่รู้ตัว อะไรเงี้ยค่ะ อืม มันทำให้เราเห็นความสำคัญของ consent มากๆ แบบว่า consent ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเซ็กก็ได้นะ แค่แบบว่าอีกคนไม่ชอบสิ่งที่เราพูดหรือทำ อะไรเงี้ย ก็ถ้าเรายังฝืนทำ อันนี้ก็คือเขาไม่ consent แหละ คือเราไม่เคารพ ไม่เคารพจิตใจเขา อะไรเงี้ยค่ะ เออ มันทำให้เรานึกถึงตรงนี้มากๆ รวมถึงพวกแบบอำนาจ อำนาจของคนสองคน อำนาจของคนหลายคน เออ เรื่องเซ็กมันเกี่ยวข้องกับอำนาจ อะไรเงี้ย มันทำให้เราหันมามองตรงนี้มากขึ้น แล้วก็ แล้วก็พอได้ทำเรื่อง Modern Sex เห็นที่เอฟไปทำ อะไรเงี้ยค่ะ มี มัน มันมีแบบ เออ เซ็กมันไม่จำเป็นต้องสองคนก็ได้นี่หว่า ตราบใดที่มัน consent นะ เออ มี มีหลายคนก็ได้ มีท่าแปลกๆก็ได้ มันแบบนัดยิ้มก็ได้ อะไรเงี้ย เออ มันทำให้เราเห็นว่าเซ็กมันลื่นไหลได้ มันเปลี่ยนไปในหลายๆแบบที่เรา เราสามารถลองได้อะ คือการที่เรา การที่เราไม่เข้าใจอะ อย่าไปบอกว่ามันผิดอะ เออ มันทำให้เรากล้าแบบเรียนรู้อื่นๆ แล้วเราก็ไม่จัดใคร อะไรเงี้ยค่ะ อืม มันมีหลาย part ที่ทำให้เราแบบเปิดหูเปิดตามาก แล้วก็รวมถึง พอได้ทำทั้งเรื่อง sex toy ใช่ไหม มีเรื่อง sex worker มีเรื่องหนังโป๊อะไรเงี้ย ก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องการเมืองของไทยอะค่ะ การเมืองของแต่ละประเทศอะ มันเกี่ยวข้องกับ กับเซ็ก กับรสนิยมคน กับพฤติกรรมของคน มันหล่อหลอมมาหมดเลยอะ sex education หรือการเรียนรู้อะไรต่างๆอะไรเงี้ย อืม อย่างเช่นแบบว่า ถ้าเราจะมี sex worker เราอยากไปใช้บริการ sex worker ใช่ป่ะ แบบกล้าแล้วอยากใช้แล้ว แต่ไม่กล้าไปเพราะว่ามันผิดกฎหมายว่ะ อย่างเงี้ย เออ มันก็เป็นการ shape ให้เราแบบกลัว แล้วก็ไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆแล้วอะค่ะ อืม มันทำให้เราได้เห็นความเชื่อมโยงของเรื่องหลายๆอำนาจ การเมือง เซ็ก รสนิยมทางเพศ อะไรเงี้ย เออ เป็นเล่มที่ทำให้เราอะโตขึ้นมากๆ รู้สึกดีใจมากที่ได้มาทำเล่มนี้
นี่เป็นเพียงเรื่องราวบางส่วนเนาะที่พวกเราชาวทีมได้ไปลงลงไปคลุกคลีเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์มาในการทำเล่ม Sex is More นะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเล่มยังมีอีกหลายเรื่องเนาะที่อ่ะเดี๋ยวแอนกับเอฟเนี่ยก็จะอยู่กับเราในตอนหน้าด้วย แต่ว่าในตอนต่อๆไปอาจจะมีแขกรับเชิญที่มาร่วมเขียนร่วมบอกเล่าเรื่องราวบางอย่างในเล่มนี้มาเล่าให้เราฟังผ่านการสัมภาษณ์ด้วยอีกเช่นกัน แต่ว่าในตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามนะฮะในอีกสองอาทิตย์เจอกัน ไงก็วันนี้ผมหน่อไม้คินถนอมกิติครับ เอฟ พัฒนาค้าขายและแอนเดือนเพ็ญ จุ้ยประชาลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตาม a day podcast ได้ทาง a day magazine dot com Joox Apple Podcast Spotify Podbean SoundCloud และ a day magazine YouTube Channel.